สวัสดีครับ Wilaisak farm นะครับ วันนี้จะมาอัปเดต สมุนไพรรักษาโรคไตนะครับ หญ้าไผ่น้ำนะครับ หญ้าไผ่น้ำสด เป็นสมุนไพรรักษาโรคไตนะครับ วันนี้ เก็บส่งลูกค้านะครับ สิบเอ็ดกิโลนะครับวันนี้ อ่า เก็บแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็มาผึ่งอ่าผึ่งลม ผึ่งผึ่งผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็จะเตรียมแพ็คกล่องนะครับ วันนี้มีลูกค้าจากสปป.ลาวนะครับสั่ง ห้ากิโล จัดส่งสปป.ลาวนะครับ อ่าเมื่อเมื่อวันก่อนวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมีนาได้ส่งไปสี่กิโลนะครับส่งไปประเทศลาว ส่งไป อันนี้ส่งไปครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกส่งไปห้ากิโล คนละเจ้ากันนะครับอันนี้เจ้าใหม่ มาสั่งวันที่หนึ่งมีนา ส่งไปสี่กิโล ของถึงวันที่สามนะครับ ของถึงวันที่สาม เขาบอกว่าต้น สมบูรณ์มากสดมาก วันนี้วันที่สี่ สี่มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สั่งเพิ่มอีกห้ากิโลนะครับ ผมก็เลยต้อง อามาเก็บตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ จะส่งสปป.ลาวห้ากิโลส่งไปลงหนองคายนะครับ แล้วขนส่งจากหนองคายเขาจะส่งต่อไปที่สปป.ลาวอีกทีนะครับ ซึ่ง ท่านที่อยู่สปป.ลาวเนี่ย ได้ติดต่อกับขนส่งที่อยู่ หนองคายแล้วนะครับ ให้ให้ผมส่งไปที่โกดังอยู่ที่หนองคาย แล้วก็มีลูกค้า ทางประเทศไทยนะครับที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเหมือนกันนะครับ โทรมาตั้งแต่ตีห้าเมื่อคืนเนี้ยเมื่อเช้าเนี้ยเช้ามืด โทรมาอยากได้สักสองกิโล ผมก็ บอกว่าจะจัดส่งให้วันนี้อ่า แล้วแกบอกว่าสายๆจะโทรมาวันนี้ตอนสายๆประมาณแปดโมง แปดโมงเช้าโทรมา ตอนแรกว่าจะเอาสองกิโล อ่าเลยเป็นสั่งอ่าสั่งเพิ่มเป็นห้ากิโล อ่าส่งที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายห้ากิโล แล้วก็มีลูกค้าจากสมุทรสาคร อ่าสั่งเพิ่มอีก หนึ่งกิโลอ่ารวมทั้งหมดวันนี้เป็นสิบเอ็ดกิโลนะครับเก็บ อ่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับอ่าเก็บ ไอ้ที่ตากอยู่นี้น่าจะได้ประมาณสักห้ากิโลหรือหกกิโลนะครับ อ่าแล้วที่ยังอยู่ในกระมังที่ยังไม่เอาออกจากน้ำ ก็ยังเหลืออีกนะครับ ก็เลย ก็เลยมาถ่ายทำ คลิปให้ดู มีเวลา สักนิดนึง เพื่อจะ ให้เพื่อนๆได้ดูว่า ทาง Wilaisak farm นะครับทางสวนของผมนะครับได้จัดส่ง หญ้าไผ่น้ำสมุนไพรรักษาไตยังจัดส่งอยู่ทุกวันนะครับ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อนะครับ สำหรับ หญ้าไผ่น้ำสดสมุนไพรรักษาโรคไตนะครับ สั่งซื้อจาก ผมมีอยู่สองช่องทางนะครับ ทางแรกคือทาง แฟนเพจ Facebook นะครับ Facebook ของผมชื่อว่า Wilaisak farm นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับต่อท้ายด้วยภาษาไทยนะครับผักสมุนไพร Wilaisak farm ผักสมุนไพรนะครับ Wilaisak farm เป็นภาษาอังกฤษนะครับต่อท้ายด้วยผักสมุนไพรเป็นภาษาไทยนะครับ แฟนเพจ Facebook Wilaisak farm ผักสมุนไพรนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกติดต่อทาง Facebook ก็ มีทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ติดต่อทางโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด นะครับ นี่ก็จะเตรียมแพ็คกล่องนะครับ ผึ่งลมให้แห้งแล้ว สำหรับต้นที่เราพร้อมจะจัดส่งนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็น อ่าเป็นต้น พร้อมมีรากติดไปด้วยนะครับสำหรับท่านที่ จะนำไปต้มดื่มเพื่อรักษาโรคไตนะครับก็สามารถ ต้มทั้งต้นทั้งใบทั้งรากได้เลยนะครับ มีรากติดตามข้อตามข้ออาจจะมีรากติดอย่างนี้นะครับ สำหรับใครอยากได้ไปทำเป็น ขยายพันธุ์เพื่อปลูก ปลูกเพื่อขยายพันธุ์นะครับ ก็สามารถนำไปปลูกได้เลยนะครับเพราะเขาจะมีรากติด อย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็นำไปปลูกได้เลย ลูกค้าที่สั่งไปก็ สั่งไป เพื่อจะต้มดื่มด้วยและที่เหลือก็จะนำไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ด้วยนะครับ เป็น แบบเดียวกันนะครับ ที่จะส่งไปนะครับสามารถ ต้มดื่มได้ด้วย แล้วก็ปลูกเพื่อขยายพันธุ์ได้ด้วยนะครับ ต้นก็จะอวบอวบ ใบ ใหญ่ต้นยอดอวบนะครับ อันนี้คืออยู่ที่แปลงปลูกของเรานะครับ ต้นพันธุ์ต้นหญ้าไผ่น้ำก็จะ กำลังแน่นแปลงพอดีเลยนะครับ นี่กำลังเก็บพอดีเลยนะครับ แน่นไม่เห็นช่องของพื้นดินแล้วนะครับ กำลังพอเก็บ อันนี้คือต้นผักชีฝรั่งนะครับที่เกิด ปน อยู่ในแปลงของหญ้าไผ่น้ำสำหรับหญ้าไผ่น้ำเราก็จะขยายแปลงปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะมีเก็บ ต่อเนื่องกัน ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ได้ทำ แปลงขยายแปลง เพิ่มแปลงใหม่ขึ้นเรื่อยๆก็จะ ตามออเดอร์ที่ที่มี ทุกวันนะครับ ให้เพียงพอต่อออเดอร์ที่ลูกค้าที่สั่งนะครับ จากนี้ไป เรื่อยๆเราก็จะมีเก็บมีหญ้าไผ่น้ำเก็บทุกวันนะครับ ก็ขอ บอกช่องทางการติดต่อวิธีสั่งซื้อ ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ Wilaisak farm เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผักสมุนไพรต่อท้ายด้วยภาษาไทยนะครับ Wilaisak farm เป็นภาษาอังกฤษ ต่อท้ายด้วยภาษาไทยนะครับผักสมุนไพร อีกช่องทางหนึ่งก็ ทางโทรศัพท์นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด นะครับ ติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มาอัปเดต หญ้าไผ่น้ำสมุนไพรรักษาโรคไตนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ